สวัสดีครับทุกท่านมื้อนี้มากินของแซ่บอีสาน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
พื้นบ้านของชาวอีสานที่ขาดบ่ได้ก็คือส้มตำครับพี่น้อง รวมๆไปถึง ไก่ย่างส้มตำนี่แหละครับ เป็นอาหารหลักของชาวอีสาน อาหารมักเดี๋ยวนี้แพร่ขยายไปทั่วประเทศแล้วครับ ทั่วโลกก็ว่าได้ครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ
คุณจับนะ
บอกได้เลยว่า คนที่ยังบ่เคยกินบ่แม่นครับ ต้องเคยกินทุกๆคนอย่างแน่นอนครับ ส้มตำไก่ย่างนี่ครับ ส่วนมากเคยกินครับพี่น้องครับอาหารแซ่บๆจั่งซี้
เป่าก่อนนะลูก เป่าก่อนนะ เป่าก่อน
ที่อีสานบ้านเฮามีกินทุกฤดูกาล
เป่า
<laughs>
เป่ากันนะลูก
เลิกถ่าย บอกให้เลิกถ่ายยังเลิก
ไม่ได้ถ่ายแล้วพ่อถ่ายส้มตำไก่ โอเค
ถ้ายังถ่ายอยู่ไม่ต้องกินแล้วตัดเลย
โอ้ยลูกอะไรเนี่ย